สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาอีกแล้วค่ะ มา มาดูแน่ช่วงนี้ค่ะ มื้อนี้ตำมัน บักม่วงค่ะ ก็บ่ส้มคือบ้านเราดอกค่ะ บักม่วงบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้ส้มแต่ว่าก็เอาพอแบบว่าแซ่บเอาพอแซ่บมาค่ะ ปลาร้าผงชูรสบักพริกส่ำนั้นล่ะค่ะ <laughs> อืม แซ่บอยู่ค่ะ แต่ว่า ความส้ม เอ่อกำลังพอดี แต่ก็ขาดส้มไปหน่อยหนึ่งค่ะ <laughs> ขาดส้มไปหน่อยหนึ่ง ได้อยู่ค่ะ ว่าขาดส้มก็ บ่ขาดปานใดค่ะ ได้อยู่ คิดอยากค่ะ อากาศมันแบบบอกบ่ถูกอะ อากาศมันครึ้มดีครึ้มร้ายเนาะประเทศอังกฤษเนาะ อืม ส่วงวาบไปเถอะพี่น้องเอ้ยส่วง มันเป็นแบบว่าบ่อยากลุกออกจากที่นอนมันเป็นเมื่อยๆเพลียๆเป็นจั่งใดบุ ก็เลยอั่นได้บักม่วงมา ก็เลยเอาตำบักม่วงกันนะกินตอนหกโมงแล้วพี่น้องใกล้เวลาสิกินอาหารแลงแล้วล่ะหกโมงแล้วแต่ก็บ่เป็นหยังดอกกินได้คือเก่า <laughs> เจอบักม่วงบ่ค่อยส้มปานนี้คิดฮอดบักม่วงน้ำดอกไม้บ้านเราเนาะค่ะเนาะ บักม่วงน้ำดอกไม้ตอนมันดิบแหม คิดซะว่ากินบักม่วงน้ำดอกไม้ <laughs> อากาศก็ สิเข้าหน้าหนาวค่ะพี่น้องเอ้ย นับว่าเตรียมใจค่ะ เป็นคนบ่มักหนาบ่มักหนาวเนาะแต่มันได้มาอยู่นี่แล้วก็เฮ็ดจั่งใดได้ต้องเตรียมใจ เข้าหนาวแล้ว แต่คันเป็นคนบ้านเพิ่นมันก็ยังเป็นอากาศร้อนอยู่แหละแต่ว่านับหนาว สำหรับนับคือเข้าหนาวแล้ว หมอกลงอิหยังลงลมก็เย็นๆหนาวๆแล้ว อืม กระดาษบ่ได้เตรียม บักพริกว่าบ่ใส่หลายกินไปกินมาก็เผ็ดเติบอยู่เดะ <laughs> บ่ใส่หลายของนับก็สิบกว่าเม็ดอยู่ค่ะ มันเหนียวเนาะมันบ่มีแดดตาก นับก็หอบมาจากบ้านพุ่นน่ะบักพริกอะ มันเหนียวใส่ถุงไว้มันบ่มีแดดตากมันก็เลยเหนียวมันก็เลยตำยาก บ่ค่อยแหลกปานใด อืม ขาดหยังขาดได้ขาดบักพริกบ่ได้ค่ะ บักพริกปลาร้า ขาดบ่ได้เลย อย่างอื่นขาดได้อยู่เพราะว่าบ่ได้ใส่หลายก็กินได้แต่บักพริกนี่กินเผ็ด กันขาดเนี่ย สิซื้อมาแล้วกินแบบประหยัดประหยัดน่ะมันมันบ่ไหวค่ะเพราะว่า มันมันบ่ได้มันมันบ่ถึงเนาะเขาเอิ้นว่ามันบ่ถึง อืม น้องเอ้ยส่วงแล้ว ส่วงเหียแตกแล้วบัดทีเนี่ยจากหนาวๆ โอ้ไคแน่แล้วจ้าบัดทีเนี่ย ส่วงส่วง <laughs> ส่วงเหียแตกแล้วค่ะเหียแตกแล้ว แซ่บค่ะ นับขอตัวก่อนเด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ